ครับ วิธีการดาวน์โหลดจังหวะ Yamaha PSR 540 นะครับ มีดาวน์โหลดได้แบบเป็นเซตนะครับ เป็นชุด นะครับ แล้วก็แบบเป็นรายตัวนะครับผม ถ้าเอาเป็นเซตนะฮะ เราจะให้แผ่นไปนะครับ ก็ ยัดแผ่นใส่ในรูนี้นะครับผมแล้วก็กดโหลดนะครับ นี่ครับกดโหลดนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่า PSR 540เห็นไหมครับ เป็น user นะครับ PSR 540 user เดี๋ยวเราจะมีตั้งแต่ 530001 user นะครับ มันจะขึ้นคำว่า user user เราให้ไป 4 user เลยนะฮะ เราเซตไว้ให้ 4 user เสร็จจากนั้นก็จะเป็นพวกจังหวะต่างๆนะครับ จังหวะแยกนะครับผม สมมุติว่าเราจะเอา user ลงก่อนนะครับ เอาไปแยกก่อนดีกว่าเนาะ จะได้เข้าใจง่ายเนาะ สมมุติว่าเราจะเอาจังหวะ string นะครับ เราก็มากด เลือกจังหวะ จากนั้นก็มากดปุ่ม next นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาเลือกตำแหน่งที่จะให้เขาอยู่นะครับ นี่ครับ ตำแหน่งที่107 108 109นะครับ รุ่นนี้นะฮะ นี่ครับ มันจะมี destination นะครับ1 2 3เห็นไหมครับ มันจะมี begin แล้วก็ที่ว่างอยู่นะครับ แล้วก็ที่ จังหวะลัมบ้านะครับผม ทีนี้ถ้าเราจะเอาจังหวะลงนะครับ เราก็ เลือกตำแหน่งเรียบร้อยเสร็จแล้วก็กด next อีกทีหนึ่งครับ ว่าเราจะเอาที่ไหนมันจะบอกว่า load โอเคนะครับ เราก็กด yes ตัวนี้นะครับ มันก็จะทำการ executing เข้าไปนะครับ ทีนี้เราจะไม่โหลดนะครับผม เราจะกลับไป ผมจะกลับไปโหลดเป็นเซตเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอาเป็น user 2 แล้วกันนะครับนี่ครับ 540002 user นะครับ เหมือนกันครับก็กด next นะครับอันนี้จะเข้ารวมหมดเลยนะครับ 3 จังหวะเลยนะครับ กด next นะครับมันจะว่ากด all นะครับ next all เห็นไหมครับ all กด next อีกทีหนึ่งนะครับโหลดโอเคไหมกด yes ครับเหมือนเมื่อกี้นี้ครับนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งนาทีนะครับหรือจะไวกว่านั้น ก็คือทั้งเสียงทั้ง register มันจะเข้าในนี้หมดเลยนะครับ อันนี้คือวิธีการโหลดเป็นเซตนะครับ ซึ่งเราจะทำไว้ให้ 4 เซต สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อไปนะฮะเราก็จะมีให้เป็นแผ่นทั้งเป็น อยากจะเปลี่ยนเป็น USB ก็ได้นะครับนี่ครับมันจะกำลัง execute อยู่นะครับ 77% นะครับ นี่ครับเสียงก็จะดังก๊อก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 นิดนึงนะครับ เป็นปกติของเขานะฮะ 540 นะครับ 550 ก็มีนะครับ เราทำไว้2 2 2 user นะครับผม นี่ครับ complete เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ กดออกนะครับ กด exit ออก ทีนี้มาลองดูนะครับ จังหวะที่1นะครับ มันจะเป็น jazz organ นะครับ จังหวะที่1แน่นะครับ จังหวะที่2รำวงครับ จังหวะที่ 3 เป็นสามช่าไหมครับ จังหวะที่ 4 เป็นจังหวะโซนะฮะ นะครับเราเลือกจังหวะเสร็จแล้วเราก็กด freeze นะฮะเพื่อล็อกจังหวะนะฮะไม่งั้นจังหวะมันจะโดดครับนี่ครับก็กดไฟแดงมันขึ้น ลองเล่นนะครับ นะครับเสียงก็จะเปลี่ยน นะครับก็เป็นวิธีการโหลดเป็นชุดแล้วก็เป็นแบบรายตัวนะครับของ Yamaha PSR 540 550 จะใช้วิธีการเดียวกันเลยนะครับผม สนใจอยากได้ Yamaha PSR 540 ตัวนี้ไว้ครอบครองนะครับ ในราคาไม่แพงนะครับ ไม่ถึงหมื่นนะครับตัวนี้นะครับผม ครับติดต่อสอบถามมาได้กับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี 0651125849 นะครับ จะมีแผ่นดิส จังหวะและ user song มอบไปให้ด้วยนะครับ ไว้โหลดเล่นได้มีทั้งหมด 20-30 จังหวะเลยนะฮะ เล่นได้อย่างครอบคลุมเลยนะครับผมเสียงดีด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ สามารถบันทึกจังหวะได้แต่งเสียงได้นะครับ แล้วก็เสียงดีครับแยกเสียงได้อย่างชัดเจนเห็นไหมครับผม นะฮะปุ่ม intro ปุ่ม main auto fill นะครับ ending ทุกอย่างคือจะแยกเลยครับ รุ่นนี้ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มี register memory bank ได้ถึง 8 แบงค์นะครับผม นะฮะมี multipad ด้วยนะครับ นี่ครับผม แล้วเสียงประสานรวมกันได้ถึง 3 เสียงนะครับ ก็ได้นะครับผม มีแผ่นดิสสามารถเอา MIDI ลงได้นะครับผม ครับผม สนใจกริ๊งกร๊างมาครับ 0651125849 บ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรีกับ Yamaha PSR 540 ครับ